หลุดมาแล้วครับ ใครเอ่ยโรนัลโดครับ มาแล้วโยกก่อนครับ โรนัลโด R ไนน์ หลุดกรอบครับ ดูครับดึงสเต็ป แม่ ทำไมคนถึงบอกว่า เหมือนเอ็มบัปเป้ครับ จริงๆต้องบอกว่าเอ็มบัปเป้มาเหมือนโรนัลโดครับ โอ้โห ตอนนั้น peak สุดๆครับโรนัลโด นี่ขนาดเจ็บไปบ้างแล้วนะครับโรนัลโดไปแล้วครับ ดู speed ครับโรนัลโดกระชากหนีตามกันไม่ทันแล้วครับโรนัลโดยิงซ้ายลูกนี้มาปัดทิ้งออกไปได้ครับบุฟฟอน โอ้โห ดู speed ความเร็วครับโรนัลโด นี่ขนาดเข่าพังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ดูครับความเร็วจัดจ้านจริงๆครับโรนัลโดครับอ่าเปลี่ยนตัวครับ ยูเว่ส่งทางด้านของดาวิดเทรเซเก้ครับลงแทนเดลปิโร ลุยต่อครับ คาโมราเนซี่เปิดโด่งโด่งมาลูกนี้มงตั้งกลับมาแล้วก็ยิงเข้าไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับ ดาวิดเทรเซเก้ครับตัวสำรอง โอ้โห ตั้งมาโดยสลาตันครับ ดูครับมงย้อนกลับมา มันย้อนหลังก็เลยต้องท่านี้เลยครับ กึ่งกึ่ง overhead ครับ เทรเซเก้ โอ้โห นี่ครับเฉียบขาดจริงๆครับเดวิดเทรเซเก้ครับ หนึ่งศูนย์ ครับ สกอร์รวมหนึ่งเท่าแล้วนะครับตอนนี้ จบแบบนี้ต้องต่อเวลาครับ เพราะว่าเป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแต่ว่าลองยิงมาเลยครับโรเบโตคาร์ลอสโอ้โหดูครับ แม่เกือบหลงครับบุฟฟอน